เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง tyu10iop นะ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการอัดคลิปครั้งนี้ จะร่วงหรือจะรอด เท่าที่รู้ผมมีเป้าหมายอยู่ที่แพท3ดาวนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่แพท2ดาว1ดาวตอนนี้ผมอยู่แพท2 1ดาวนะครับ แล้วมาดูกัน ผมจะมุ่งหน้าไปที่แพท3 1ดาว เราไปเจอกันในรอบต่อเอาละครับ ตอนนี้ก็มาเกมต่อไปแล้วนะ ผมมี3ดาวแล้วนะตอนนี้ คือทำไมผมต้องตัดตาแรกเพราะว่าผมกลัวมันจะลดครับ ผมเลยก็จะมีเต้มาป้องกันนิดนึง เกมนี้มันช้าๆช้าๆก่อนนะ
Hit him with senses shockwave.
พวกคุณตายยังไงคุณดูเน็ตผมกับหยิบปืนขนาดหยิบปืนยังหยิบชักกระตุกไม่ได้เลยยิงก็ยิง เนี่ยโอ้เน็ตไม่ค่อยดีเลยว่ะแล้วมันก็ยิงแต่ผมเนี่ย
First blood.
ไม่รอดแน่ไม่รอดเนี่ยผมเล่น Free Fire ไม่เก่งนะโคตรกากเลยว่ะสุดยอดนะผมจะต้องโชว์พาวต้องโชว์พาวแล้วต้องโชว์พาวหน่อยโชว์พาวยิงเอ้ยเป็นภาระเพื่อนมากกว่าเนี่ยช่วยด้วยเพื่อนเฮ้ย
Double kill. Triple kill.
ตัดไปตอนรอบต่อไปก็คือชนะไม่ได้ครับเลือดมันเหลือ11โอ้สมองจะปวดตัวนี้แหละที่ผมชอบเนี่ยตัวนี้แหละโหดๆตึงๆไม่เครียดไม่เคยเลยนะสมัยก่อนเนี่ยผมยังจำได้เลยนะเนี่ยว่าผมเล่น Free Fire เก่งมากแต่ตอนนี้ทำไมผมถึงเล่นกากก็ได้ผมดูเครื่องเลยครับเครื่องโคตรแหลกเลยต้องรอปีหน้าถึงจะได้ซื้อเครื่องใหม่นะเนี่ยช่องนี้ยิ่งไม่มีใครกดติดตามด้วย สงสัยจะน่าเบื่อ
Hit him with senses shockwave.
ที่ไม่ลงคลิปนานทำไมผมไม่ลงคลิปนานเพราะว่าผมติดปัญหาอยู่ครับปัญหาแรกคือความเร็วของเน็ตครับ
Help me! Help me!
แล้วมันทำให้
Thanks.
First blood. Double kill.
เซ็งมากเลยนะเนี่ยมาดูมุมมองเพื่อนกันหน่อยเถอะเพราะว่าอาจจะได้ไม่ถึง3ดาวก็ได้นะอย่างน้อยก็ให้มันใกล้ก็ได้นะถ้ามันถึง11นาทีถ้ามันถึง11นาทีก่อนก็ตามนั้นอ่ะยิงมันอะไรวะมันยิงหัวเป็นด้วยเหรอวะแป๊บนึงนะหมุนกล้องอย่างต่อเนื่อง2องศาไปปรับสูตรนี้กันได้นะรับรองว่ายิงแม่นขึ้นเยอะเลย แนะนำไม่ใช้ปืนเลยนะ ถ้าจะทำสูตรแบบนี้แนะนำไม่ใช้ปืนเลยนะอาจจะโชว์สูตรให้ดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะเอานี้ลดมานิดนึงก็ได้ประมาณนี้ ก็ได้รับรองว่าวันนี้เล่นถนัดแน่ ถ้าได้ยินเสียงทีวีก็ไม่เป็นไรนะ คุณน่าจะได้ยินเสียงผมแหละ
Hit him with senses shockwave.
โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
Hit him with senses shockwave.
แก้ผมต้องเลือดขึ้นแล้ว
Shockwave.
ก็ผมเลื่อนขึ้นแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งช่วยวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เอาระเบิด
First blood.
โอ้ไม่นะมันมีโคโน่โอ้ไม่มันมีโคโน่ โอ้อะไรวะมีโคโน่ ก็เดินเข้าไปแล้วก็โดนยิงตายอยู่ดีอะไรวะเนี่ย สายิงได้นะเนี่ย ไปยิงตัดไปตอนผมนะเรามานะครับตอนนี้แล้วนี่ก็คือเซิร์ฟที่ผมเจอ มันเป็นบั๊กครับ ถ้าผมเจอแล้วมันจะบั๊กครับนี่เป็นบั๊กครับซึ่งมันเป็นบั๊กที่ใหญ่โตมากเลยนะเนี่ย แถมไอ้พวกนั้นแกนี่ก็เป็นบอทซะด้วยไม่มันฆ่าเราได้ เป็นบอทที่ฆ่าเราได้
Hit him with senses shockwave. Senses shockwave.
แล้วก็ damage ก็ โคตรแรง นึกว่าอยู่ rank Grand จริงๆนะ damage เนี่ยแต่ถ้าทำอะไรเนี่ยเหมือน
First blood.
rank bronze เลยครับ
Double kill.
จุ๊บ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  โอ้แตกเยี่ยม โอ้ผมวิ่งในสไปเดอร์แมนทุกคนเห็นเปล่า
Good job.
โคตรเท่ ผมมีท่าเต้นด้วยนะเนี่ย เฮ้ยคังคัลลี่นี่บังทุกรอบเลย นะตัดสองให้นี่คือคังคัลลี่ ไอชูเฟียวอ่ะ กับ สวัสดีครับผมแจ็คไมโคร ไปไม่เสร็จด่านนี้เถอะก็ใกล้จะถึงแล้ว
Hit him with senses shockwave.
เฮ้ย
Hit him with senses shockwave.
ถึง พันแรงจริงๆ เอ๊ะ นี่
First blood.
หมอประเทศ
Double kill.
ชนะแรงเจแต่แพ้แรงบอล โอ้โห โอ้โหดูเลือดผมดิ เอาอีกแล้ว อะไรวะ ตั้งไอ้วอเทพๆนะ โอ้ยมีอะไรให้กันมาเนี่ย ถ้าไม่มีก็ขอเล่นระเบิดแล้วนะ
Help me!
ปาระเบิดไม่ทันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยก่อนเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยช่วยก่อนเฮ้ย
Thanks.
ตัดไปตอนจบเกมนี้โอเคตอนนี้ก็เปิดเกมมาแล้วเนาะ โอ้โหยิงมันๆเลยครับจังหวะนี้ใครจะตาย ใครจะตายครับจังหวะนี้ใครจะตายใครจะตายครับจังหวะนี้โอ้ยทีมผมชนะไปนะครับกดไลค์ไปหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้
Good job.
จังหวะนี้มันเฟี้ยวครับผม4 ดาวแล้วใกล้จะถึงแพ้3 ดาวแล้ว ใกล้จะถึงแพ้3แล้ว ดูนี่ อันนี้คังโงโกดี ผมอยากได้เรียโกเรียโกมันดีกว่านี้นะ ใกล้จะเลย ก็เริ่ม ทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะ แค่ปืนมันกระจอก
First blood.
ไปไปไป อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ไหน
Help me!
สุดท้ายโดนยิง อะไรวะเนี่ย
Enemy spotted!
มันอยู่นี่ enemy scar เนี่ยเฮ้ยมึงเห็นไหมว่าเราอยู่นี่
Help me!
อ้าวเนี่ย วิ่งไปก็ตายอยู่ดี
Triple kill.
โอ้ย ตายไปตอนผมได้สองครับตอนนี้เราก็ตัดมา3 ตอนแล้วเนาะ ไปเซิร์ฟเปิดชุบชุบชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยชุบก่อนอย่าห่วงว่ามึง1-1มึงชนะ กูว่ามันมั่นใจมากเกินไปวะ ว่ากูจะแพ้ ใช่มันมั่นใจมากเกินไปแป๊บหนึ่งนะขอด่ามันแป๊บลุยกันต่อครับจากที่ผมด่ามันไปเมื่อกี้ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มเนาะเดี๋ยวเราจัดการมันไปสองแล้วจากฝีมือผมเอง ยิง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  ตั้งไอ้งอนสกัดดาวรุ่ง ระเบิดต้องการ นะ แป๊บนึงนะอีก
Go, go, go!
แป๊บนึง ป้องป้อง เดี๋ยวทุกคนถ้ามันน่าสนใจสำคัญตรงไหนผมจะตัดไปตอนนั้นนะเนี่ยกลับมาตอนกลางเกมแล้ว ตอนนี้ผมหาศัตรูคนสุดท้ายก่อน จาก sniper ที่สุดจะโคตร ว้าวสุดจะแรงแล้วทำไมมึงไม่บุกวะ
Double kill.
ไปไกล ทำไมผมไม่ถึงอาจให้มันเห็นหน้าตัวเองเพราะมันแหลกครับ เน็ตผม 99เลยนะครับเนี่ย
Resources here.
เน็ตผมแบบเสื่อมเลยครับ พอผมเอาหน้าตัวเองเน็ตผมมันเสื่อมเลยครับ ไปฆ่ามัน
Hit him with Senses Shockwave!
sniper ไม่โดนไอ้เหี้ย หนีไปไหน โดนหนึ่ง เอาใหม่ ไม่โดน มันไม่ใช่ทำไมที่ทะลุ มันยิงทะลุไม่ได้ ไประบุเลยดีกว่า เจอกันที่หน้าเรานี้ได้ของแท้มาดูผลลัพธ์กันเถอะ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นแพท3แล้วแพททินัม3เราไปเจอกันที่ล็อบบี้เถอะปะ โอเค จบไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้ว แค่นี้แหละครับ ใครจะกดไลค์ก็กดได้นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมไม่มีสักคนเลยช่วยกันหน่อยนะครับช่วยๆกันหน่อยครับ งั้นก็ ลาก่อนนะครับ บาย ผมจะไม่อัดคลิปถ้าคุณยังไม่กดติดตามสักคนหนึ่ง